สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์นะคะ เดินไปทำงานอีกแล้ว กรณีที่คนไม่มีตั๋วก็ซื้อตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขายตั๋ว อันนี้ก็จะเป็นเวลาบอก อันที่รถเขาจะบอกเวลาว่าจะมากี่โมง อันนี้ก็จะไปขายตั๋วนี้นะคะ ไปรอรถค่ะ รถเราก็รออยู่แล้วค่ะ รถรอเราก็ข้ามฝั่งไป เรามีตั๋วอยู่ในโทรศัพท์แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งเลยค่ะ ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วค่ะ เดี๋ยวประมาณ 2 นาทีเขาก็ออกแล้ว เขาก็จอดรอคนก่อน
Koivukantie. Smörgårdsvägen.
ข้างทางดอกทิวลิปเต็มเลยค่ะ ทำงานก่อนนะ